เอาแหละ เพื่อนๆก็กลับหมดแล้ว เราคงต้องเริ่มจัดบ้านใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะนะ โอเค ไล่ไปทีละห้องเลยแล้วกัน ห้องนอนก่อนเลยห้องนอน วันนี้เราก็จะมาจัดสายแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติ เริ่มเลย ธรรมชาติธรรมชาติเลย เอาของออกก่อน เตียงนอน แล้วเอาเป็นเตียงนอนแบบนี้ดีไหมนะ หมุนก่อนปึ๊บ นี่ เผื่อเพื่อนๆมานอนด้วย อะไรแบบนี้ โอเค ต่อไปก็เป็นตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าเอาอันนี้ นี่นะ แล้วก็มีชั้นตกแต่งเหรอ เอาไงดี อันนี้เหรอ อันนี้จะใหญ่ไปหน่อยนะ จะอยู่ตรงนี้ไม่ได้อะ เอาไม่เอาไม่เอา นี่ เอาตัวแขวนอันนี้ ใช่ใช่ใช่ แล้วเราก็จะได้เอาสิ่งนี้ที่เรียกว่าอุปกรณ์ตกแต่งมาแขวนได้ ได้ไหม บ่ได้ ได้แล้ว นี่ไง ต้องยกขึ้นไปสูงอีกเหรอ นี่ แขวนสูงมาก <laughs> แขวนสูงสุดๆ นี่ แล้วก็ โต๊ะอันเล็ก โต๊ะอันเล็กเหรอ โต๊ะอันเล็กเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าไหม เอาเอ้ย เอามาสองอันเฉย บอ เอาอันเดียวดิ นี่ เอาอันเดียว วางไว้ตรงนี้ แล้วก็อ่ะ เอาลำโพงมาวางตั้งตรงนี้เลย โอเค เสร็จแล้วก็ปูพรมที่พื้น โอเค เสร็จแล้วก็ทาสี จริงๆควรทาสีก่อนนะเนี่ย แหม <laughs> ควรทาสีก่อนนะเนี่ย นี่ พื้นไม้เหรอ พื้นไม้สีขาวหรือว่าพื้นไม้สีน้ำเงิน เอ้ย พื้นไม้สีน้ำตาลดี นิด อันนี้สีพื้นปกติ นี่ผนังห้อง ผนังห้องเอาแบบนี้ ดีไหม เอ๊ะ หรือแบบนี้ดีกว่า นี่ ผนังห้องกับพื้นห้องเอาเป็นสีนี้แล้วกันเนาะ มีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเพิ่มเติมด้วย นั่นก็คือต้นไม้นั่นเองค่ะ นี่ ดอกไม้วางไว้ตรงนี้เลย แล้วก็แปะนาฬิกาด้วย แปะแปะไม่มีที่แปะ <laughs> ไม่มีที่แปะแล้วค่ะ นี่ เอารูปมาวางตกแต่งตรงนี้ก็ได้นะ โอเคแล้วก็จะมีโต๊ะเล็กๆไว้ในห้องเอาไว้แบบนั่งทำงานอะไรแบบนี้ นี่โต๊ะเล็กโต๊ะเล็ก ไว้ในห้องแบบนี้ ใช่ใช่แล้วก็มี เบาะรองพื้นอ่ะเบาะรองพื้นอยู่ไหนเบาะรองนั่งอ่ะ นี่ไง เบาะรองนั่ง เฮ้ยเอาสีชมพูดีกว่า นี่มันจะได้เข้ากับผนังห้อง แล้วเพื่อนๆก็จะได้มาหานะมาหา เวลาเพื่อนๆมาหาก็จะได้แบบมีโต๊ะไว้นั่งเล่นกับเพื่อนๆในห้องได้ด้วย ก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งนิดหน่อย นี่จากการวางแล้วก็ใส่ดอกไม้ไว้โอ้ เอาตู้เอาไว้เฉยเลยอ้าวไอ้นี่มาจากไหนนี่ ห้องจะได้ดูแบบ เขาเรียกว่าอะไร รู้สึกธรรมชาติรู้สึกถึงธรรมชาติเพราะเราแต่งธีมแบบธรรมชาติไง เราแต่งแนวแบบธรรมชาติอะไรแบบนี้ นี่เอาต้นไม้ไว้เปลี่ยนที่กัน นี่ไว้ตรงนี้แทนแล้วเอาดอกไม้ไว้ตรงนี้โอ้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคห้องนอนประมาณนี้ก่อน แล้วก็มาถึงห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นนี่ปัญหาใหญ่เลย นะห้องนั่งเล่นนี่ปัญหาใหญ่ แขวนรูปก่อนแขวนรูป แบบนี้ นี่ผนังเอาเป็นอันนี้ส่วนพื้นเนี่ย ก็เอาเป็นสีนี้เลยดีไหม เอาเป็นสีนี้เลย ประมาณนี้แล้วก็ มาหาตัวติดเพิ่มเติม นิดนึง ก็ วางพรมสีขาวตรงนี้ โซฟา โซฟา โซฟายังคงเป็นโซฟาอันเดิมอยู่ก่อนนะ โอ้ ลืมโคมไฟเลยโคมไฟเอาไว้ในห้องก็ดีไว้เขียนหนังสืออะไรแบบนี้ ห้องนอน โอเคมาตกแต่งที่ห้องนั่งเล่นกันต่อใส่ต้นไม้ใส่ต้นไม้ นี่ใส่ต้นไม้ไว้ในนี้ก็น่ารักดีเห็นไหม ใส่ต้นไม้เพิ่มนิดหน่อย ให้ดูแบบรักธรรมชาติ <laughs> ให้ดูรักธรรมชาติยิ่งขึ้น ลืมนาฬิกาเลยติดนาฬิกาตรงนี้ นะคะแล้วก็ใส่ นี่ตรงนี้ก็ใส่ที่เก็บไว้เก็บบัวรดน้ำได้ นี่อ่ะเก็บ ลูกบาสเหรอลูกบาสไม่ต้องเก็บ <laughs> ลูกบาสเก็บทำไม นี่ก็มีโต๊ะตรงกลางด้วยนะโต๊ะตรงกลางนี่ก็ตกแต่งได้ด้วยการใส่ดอกไม้เหมือนกันนี่ เอาเลยดอกไม้ แง่เป็นไงล่ะ นี่สำหรับห้องนั่งเล่นของเราก็จะประมาณนี้เนาะ น่ารักมาก ดู โอ้เก้าอี้ เอ๊ะวางตรงนี้ได้นะ วางตรงนี้ได้ เรียบร้อยสำหรับห้องนั่งเล่นของเรา น่ารักมากเลยนะ ดี โอเค มารีบต่อกันเลยที่ห้องครัว ปั๊บเปิดตู้เย็นมายังไม่มีอะไรเลย รู้สึกอยากจัดตู้เย็นก่อนเลยอันดับแรก เดี๋ยวนี่เก็บเก้าอี้นี้ไปก่อนนะ จัดตู้เย็น สิ่งที่รู้สึกว่าเราควรมีมากๆเลยก็คือ นม <laughs> นี่เก็บไว้เลย เก็บนมเยอะๆได้เลยตรงนี้ นี่นมสามขวด 3กล่องสิ เสร็จแล้วก็ อาหารประจำสามัญประจำบ้านทุกบ้านก็คือไข่ นี่เอาไว้ช่องนี้ดีกว่า เอาไว้ช่องเดียวกับนมเนี่ยแหละ แล้วก็ผักผลไม้นี่ก็อยู่ช่องข้างล่าง นะ ผักผลไม้ก็ใส่แบบ <laughs> เท่าที่เรากินอะไรเราก็ใส่เก็บอันนั้นไว้ ว่าซ่าน ไป แครอทมาค่ะ ต้นหอม มันฝรั่ง โอเค แล้วก็ด้านบนนี่เราเก็บเนื้อสัตว์ได้ งี้ ไก่ มีไก่ มีสเต็ก มีปลา มีกุ้งด้วยเหรอ <laughs> มีกุ้งด้วยนะ โอเค สิ่งที่จะต้องเก็บในตู้ก็จะมีประมาณนี้ นะ แล้วอื่นก็สามารถเก็บข้างนอกตู้ได้ เช่นว่านี่เราต้องต่อชั้นขึ้นไป เพื่อที่จะได้เก็บของได้เยอะๆ นี่ต่อชั้นขึ้นมาตรงนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บพวกเครื่องปรุงแล้วก็อุปกรณ์ครัวได้ อย่างไม่มีที่ติ <laughs> อย่างดี อย่างเลิศ โชยุมา นี้พริกไทยมา ซอสมะเขือเทศมา มีเกลือด้วย นี่ตั้งกันไว้ใกล้ๆกันนะ แล้วก็เอาปิดตู้เย็นก่อน เดี๋ยวเปลืองไฟ ปิดตู้เย็น นี่มาเก็บต่อ อันนี้คือ ชูก้า น้ำตาล แล้วก็อันนี้มีข้าวนะคะ ก็สามารถเก็บขนมขบเคี้ยวได้อีกเล็กน้อย อันนี้ลูกอม ใดๆ ลูกอม ขนม อันนี้เป็นเส้นสปาเกตตี้เส้นสปาเกตตี้ก็ดี เก็บไว้2แพ็คเลย สปาเกตตี้ทำกินง่าย สบายมาก โอเค ต่อไปก็อุปกรณ์เครื่องครัวตรงนี้ นี่ โอ้ ตรงนี้จะเก็บหมดไหมนะ อ่ะ หม้อหายจานชาม กระทะ โอ้ นี่ไง วางบนนี้ได้อีก ย่อชั้นลงมานิดนึง นี่ อันนี้เก็บถ้วยจาน จานนะ สัก2จานดีไหม มันซ้อนได้ไหม ได้ ว่าไป อ่ะ ถ้วย2ถ้วย เอาถ้วย เอาถ้วย <laughs> ถ้วยเก็บบ่ได้ โอเค เอาถ้วยเล็ก ถ้วยเล็ก ซ้อนไป ซ้อน ซ้อน ไม่ได้ <laughs> อ่ะ เอาไปซ้อนจานแทน แล้วก็มาที่แก้วนะ แก้วน้ำกินน้ำ อันนี้แก้วซ้อนกันได้ ดีมาก แล้วต่อไปก็ อันนี้เลย พวกช้อนส้อมอะไร เก็บรวมกันไว้ให้เป็นระเบียบนะคะ ใส่ไอ้นี่ ใส่แก้ว เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> เขาเรียกว่ากระบวยเหรอ กล่อง อะไรสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> นี่เก็บไว้รวมกันเป็นที่เดียวกัน เรียบร้อยทีนี้ก็ ห้องครัวก็จะเป็นระเบียบขึ้น โอเค โอ้ ลืมเก้าอี้อีกตัวหนึ่งเลย อ๋อ เราจะไม่นั่งวีลแชร์กินข้าวกันนะคะ ที่นี่เราไม่ทำแบบนั้น <laughs> ที่นี่เราไม่ทำแบบนั้นค่ะ โอเค แล้วก็ลืมทาสีเลย ลืมทาสีพื้น เอาสีพื้นขอสีเป็นพื้นไม้แบบนี้ดีไหม หรือพื้นขาวดี ไม่เอาพื้นขาวมันจะเปื้อนง่ายนะ ในห้องครัวเนี่ย เวลาทำอะไรหกมันก็จะแบบทำอาหารน้ำแกง น้ำนันกระเด็นไม่ดี ผนังเราเอาเป็นสีพื้นดีกว่ารอบนี้ เอาสีอะไรดีนะ นี่สีนี้ดีไหม ร้อนแรง ซับซ่า นี่เหมือนร้านอาหารเลย เห็นปะ ใช้ได้อยู่ โอ้ใช่ เราจะมาธีมแบบธรรมชาตินี่นา ลืมเลย เราต้องมีการตกแต่ง ตกแต่งพวกนี่ต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ต้องมา นี่เลย ต้นไม้ต้องมานะคะ บอกเลย ไม่ได้ค่ะ เรียบร้อยอะดูธรรมชาติขึ้นเลย ดูธรรมชาติมากๆเลยค่ะ <laughs> ดูธรรมชาติมากเลย เปิดตู้เย็นสิ ของกินพร้อม ปิดตู้เย็น เดี๋ยวไฟ เดี๋ยวเปลืองไฟ อ่ะ มาที่สุดท้ายแหละ ห้องน้ำ ห้องน้ำคือที่สุดท้ายของเรา มาเลย อันดับแรกเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า ที่อาบน้ำก่อน ใช่ นี่ ขยะไว้ตรงนี้นะ อ่ะฮะ ทีนี้เราก็มีสิ่งที่เรียกว่าอ่างล้างหน้าและโถสุขภัณฑ์แล้ว ทีนี้เราก็มา เราต้องมี อันนี้นี่ อุปกรณ์ กระดาษชำระ กระดาษชำระ เสร็จแล้วก็ เราว่าเราต่อชั้นขึ้นไปดีกว่านะ เราต่อชั้นขึ้นไปนิดนึงตรงเนี้ย นี่นี่นี่ ตรงนี้เราจะได้วางเก็บอะไรได้อย่างสะดวกนะคะ นี่ทีนี้เราก็เอาพวกขวดแชมพู ขวดครีมอาบน้ำมาวางตรงนี้ได้เลย อันนี้น้ำยาล้างมือเอาไว้ตรงนี้ละกัน ก็มีแปรงอะไรพวกนี้ใช่ไหม เราต้องใส่แก้วสิ ขอแก้วหน่อยค่ะ แก้วนะคะ <laughs> แก้ว นี่นี่ น่าจะใส่ได้ใช่ไหม ใส่ได้ป่ะ ลองดู แปรง เฮ้ย ใส่ได้นี่ไง ก็ยาสีฟันนี่เรียบร้อย ดูดีขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ตกแต่งด้วยต้นไม้ซะหน่อยดีไหม โอ้ เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็ต้องมีนะ ไม่ได้ เราจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้ อุปกรณ์ทำความสะอาด เราจะต้องมีไว้ เอานี่ถังขยะด้วย ต้องมีถังขยะ เราลืมใส่ถังขยะในห้องครัวป่ะ ในห้องครัวควรมีถังขยะ นี่วางไว้ตรงนี้เลยละกันนะ เอ๊ะ หรือวางไว้ข้างโต๊ะดีอะ ไม่ได้ไม่ได้ ที่ไม่พอ วางไว้ตรงนี้แหละ ตรงนี้ ตรงนี้ กลับมาต่อที่ห้องครัว <laughs> กลับมาต่อที่ห้องน้ำสิ ห้องน้ำนี่น้ำยาถูพื้น อันนี้ฟอง เอาที่ขัด โอเค แล้วก็เอาตกแต่งต้นไม้นิดหน่อยดีกว่า เราจะมาธีมต้นไม้ ทุกที่จะมีต้นไม้อยู่ ลิ้นเป็นอะไร <laughs> จะมีต้นไม้ เย้ นี่ตั้งตรงนี้ไปเลยนะ แล้วก็มีต้นเล็กต้นน้อยอยู่ใกล้ๆรอบๆแบบนี้ น่ารัก นี่ไง เป็นไงล่ะ ดูเป็นบ้านป่าขึ้นมา <laughs> ดูเป็นบ้านป่าขึ้นมาแล้ว โอ้ เราลืมทำพื้น พื้นห้องน้ำก็ต้องเป็นพื้นกระเบื้องแบบนี้เลย ใช่ แล้วก็ ผนังเอาสีอะไรดี สีที่อยู่เรารู้สึกเย็น สีม่วง <laughs> เย็นเปล่าไม่รู้แต่เราเย็น เพราะเราชอบสีม่วง เอ๊ะเป็นไง บ้านเราแบบใหม่ ดูดีขึ้นไหม ฉันว่าอยากเปลี่ยนต้นไม้ตรงนี้ ขอนิดนึง เอาต้นไม้ดอกไม้อันนี้ขึ้นไปไว้ข้างบนแทน ขยับลงมานิดนึง ได้ละได้ละ เยี่ยม จอดเจียม สวยมากค่ะ ดูอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเรายังเหลืออยู่นะ อันนึงแขวนดีไหมแขวนเลย เรียบร้อย บ้านเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว บ้านเราโฉมใหม่ น่ารัก นี่ตุ๊กตามานั่งกอดได้ น่ารักมาก เป็นบ้านสไตล์ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ทางนั้นป่าป่า <laughs> โอเค ทุกคนก็ลองไปทำกันได้นะ แล้วก็ไอที่ตกแต่งบ้านอันเนี้ย โอ้ หล่นเลย <laughs> ที่เจ้าที่ตกแต่งบ้านเนี้ยมันเป็นแบบ reuse ทุกคนก็ไปดูได้นะว่าเราทำยังไงใน EP ที่แล้ว ตอนที่แล้วที่เราเล่น Toca Life World คลิปอันที่แล้วอ่ะ <laughs> โอเคส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะฉันก็จะขึ้นไปนอนกลางวันของฉันแล้ว บ๊ายบาย